มาฝึกถักโครเชต์กันจ้า อุปกรณ์ที่ใช้จะมีเข็มโครเชต์กับไหมพรมนะคะ ของแต่จะใช้เป็นไหมพรมซัมเมอร์เบอร์ 16 กับเข็มเบอร์ 0.85 mm นะคะทุกคน เริ่มต้นจากการวนเข็มกับไหมหนึ่งรอบ เกี่ยวไหมเลื่อนผ่านห่วงค่ะ เกี่ยวไหมเลื่อนผ่านห่วงไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้เรียกว่าถักโซ่นะคะ
三点一不起有光，我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱在朦胧，跟着心跳又想触碰到你心里的面孔。Baby you，让爱在
ต่อไปเป็นการถัก X นะคะ หรือเรียกว่าคอทอค่ะ จิ้มเข็มลงไปในหลักแรกค่ะ ควักไหมขึ้นมา ไหมจะอยู่บนเข็มสองห่วงแบบนี้นะคะ แบบในคลิปเลย แล้วให้เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งสองห่วงเลยค่ะ นี่จะได้ 1x นะคะทุกคน ก็จะถัก X ยาวไปจนสุดโซ่เลยค่ะ
것 더 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마。当我手在你的肩，时间轻松了一点，是永远陪在你身边，记录你每个笑脸。바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서
ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว T นะคะ หรือเศษ1ส่วน2พอ1คอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ตักลงไปในหลักถัดไปนะคะ
我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，闯进
แล้วก็ควักไหมขึ้นมาค่ะ ไหมจะอยู่บนเข็ม3ห่วงนะคะ ดึงไหมลอดผ่านหมดเลยค่ะ ก็จะได้ตัว T นะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้ยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะหมดแถว
快主动再奋勇，怎么你不懂？Baby you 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 yeah you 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 yeah。바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘게 말하는 것도 많이 연습해서
ต่อไปมาถักลาย F ค่ะ หรือพอหนึ่งคอ วิธีการถัก F นะคะ คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ตักลงไปในหลักถัดไปควักไหมขึ้นมาค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะสองห่วงค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีกสองห่วงก็จะได้ 1F ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดแถวเลยนะคะ แล้วก็ 2F แล้วก็พันหัวเข็ม ตักลงไป ควักไหมขึ้นมา กดไหม 2 ห่วง 1 ครั้ง 2 ครั้งนี่ค่ะ เรียกว่าตัว F